อ่าคุยกันเลยพี่น้อง สร้างยาซื้อๆบ่ว่าย นี่ผู้คุยให้บ่ละราคา
เงินอยู่น้ำไผ่ดำ
บังนี่ที่จุดเนาะพี่น้องเนาะ
เงินหนึ่งไก่สอนสิทธิโชคน้ำไผ่ดำเป็นบ่
ฐานที่สาม
ถูกต้องถูกต้อง
ฐานที่สามเนาะ
อืม
อยู่นี่อยู่นี่
ฐานที่สามจะจุดเนาะ
เอาเอาไว้หันหลับประตองยางลงมาเดี๋ยวได้โจกให้ก่อน
อ่า
ครับตัวเลขอย่างกับไพ่ดำ
ยังยังว่าหันอยากซื้อ
อ๋อว่าหันยากนะครับ
อยากซื้อ
ฐานที่สามจะจุดเนาะพี่น้อง
แปดสิบเพียง
แปดสิบ
แปดสิบเพียงสองร้อยแปดสิบล้านพอสามร้อยเอาคุยกันพี่น้อง
แปดสิบเพียง
ไว้เขาเด้อขยับเลย
สองร้อยแปดสิบลากสามร้อย
ฐานไหลเกียงน้ำ
ฐานที่สามเด้อพี่ชาเด้อ
แปดสิบเพียงสองร้อยแปดสิบลากสามร้อยเนาะ
ฐานที่สามแสงเจริญบวกสิงห์ก่อสร้างนะครับ
แสงเจริญพี่น้อง
สัตว์ว่าเขาหรือแม่นางหลับสมบูรณ์
แสงเจริญ
แปดสิบเพียง
สิงห์ก่อสร้าง
สองร้อยแปดสิบหลักสามร้อย
แปดสิบเพียง
ครับทางทีมงานของลูกชายผู้น้อยนะครับมาลาบึงไข่โยฟังน้ำพอทีปีเดอร์
สองร้อยแปดสิบลากสามร้อย
ตาไข่บันสมสะอาดเด้อ บันสมสะอาดมาหลังฐานเนี่ยนี่หลังฐานหนึ่งเด้อหลังฐานหนึ่ง
ฐานที่หนึ่งเมนพุ่มนลิน ฐานสองเดะ ไข่ดำ
ฐานฐานที่หนึ่งนี่ เป็นของภูมินเรนทร์ฐานที่สองเป็นของศรีสยาม
รับทราบ
ปล่อยฐานจุดที่สามแล้วเราจะปล่อยฐานจุดที่สองก็ไปฐานจุดที่หนึ่ง
ครับผม ครับ จุดฐานสามละมาฐานสองละมาฐานหนึ่งนะครับ ครับมันที่มีผู้จุดอีกบ่ได้บังไฟพ่อจะไปยังละสามบังนี่
นี่บ่มีจังไดต่อสาบลาบด้วยพี่
ผู้ใดแน่เลย
แต่ผู้ใดบ่นี่มีแต่ต่อออกมาแต่ว่าบังไฟบ่ท่านเห็น
มันก็คือจังเหลือแต่ผู้ใดเหลือเทพสุริยากับน้องนับดาวเถอะตัว เรามันเหลือซ้ำนั่นแล้วเพราะเทพบอยก็ถอนแล้ว
ครับ พยัคฆ์บุรพาพยัคฆ์บุรพาของท่านนายกชุมพลมัจท่าครับพยัคฆ์บุรพา
อ๋อเหลือ เหลือพยัคฆ์บุรพาอีก ครับเทพสุริยายังบอ หายังมันต่อฐานที่หนึ่งนะครับ
นั่งและเรือบังไฟอยู่หกบังเพิ่งฐาน
อืมสวยงาม
อีกสามบังเอาไว้ถ้าจูดน้ำมือเศร้าสายสี่โมงเช้า
จงไว้แน่จงไว้แน่
ถ้าได้จูดเปิดงาน
เนาะจงไว้แน่จากสองบังสามบังจงไปรอด
อ่า
คันจูดีกันพี่น้องเพิ่นก็อยู่อีกมันก็สิอังกันคือเก่า อืมเบิ่งที่ละยางน้ำกันแท้ไล่ไล่ อืม ครับ
แสงเบิดแล้วเนาะพี่น้อง
คันแท้จนเอ็น คันแท้เอ็นอีกเข่งมันหนัก มันเป็นหนักเงินเนี่ยหนักบักเงาะ
อืม
อืมเงินนั่นน่ะเบิ่งแล้วนั่นแกงหัวเดินๆละม้วนยางมานี่
ฐานที่สอง้
โอ ของท้องคือโพดคือโพดเลยมื้อนี้
ไฟ ฐานที่สองก็ ใส่ต่อกันนะพี่น้องเนาะใส่ต่อต่อสายไฟกัน
อืม
แต่ว่าฐานจุดที่
เมื่อเราบอกของ
ฐานจะจุดคือฐานที่สาม
อ่า
ฐานจะจุดนะพี่น้องฐานที่สาม
พยัคฆ์บูรพาขอขึ้นเชือแรกเหมือนมือนี้พอจุด อ่าโทรมาแล้วสุดยอด
สวย สวยงาม
อ่า
ครับยอดเยี่ยมนะครับ
จุดเชือแรกปืนพยัคฆ์บูรพา
ครับจัก จักสิบเอ็ดโมง จักสิบโมงคอนคอนไปหาสิบเอ็ดโมงเด้อ
อย่าบอกใกล้
แสงเจริญบวกสิงห์ก่อสร้าง สองร้อยแปดสิบลากสามร้อยฐานที่สาม ขึ้นสูงสูง ลงซาซาทำไม่ได้ได้หลายๆขอทีมงานแสงเจริญบวกสิงห์ก่อสร้างจงโชคดี
สาม สองหนึ่งไป
พอทันแล้วเครื่องบินมันพอทันแล้ว
มาแล้วบอก
พุ่นซื้อหัวพุ่น
โอ้ย
เอา
ครับจะไปถ่ายรูปให้มันเป็นประเด็นเด้อ
อืม
โอ
ให้มันเป็น้ประเด็นมันอยู่คนละที่พี่หรอก
โอ้ยวัดบ่ไปใส่มาใส่ได้บ้าง
ควรบ่
อืมไปอันลาดว่ามึงมานี่
เบิดควรพี่น้องจังเห็นบั้งไฟเนาะ
โย ติดเรียบร้อย ครับมือหัวมือข้อมีคือเพิ่นอยู่เด้อ
เบิดควรจึงเห็นบั้งไฟ
วางหางแล้ว เบา รุ่นระดับไปน้ำครับ
ว่ามันคือเบาเหรอพ่อใหญ่แสง
หางดี
บ่ขยับขยื่นเด้อพ่อใหญ่แสงฟ้าเหลี่ยม
อืม
บ่เหลี่ยมตาฟ้าได้หัวก็เหลี่ยมน้ำ อืม
ครับไต่ค้นสุดลงมาประมาณจากหน้ากล้องกว้างๆนะครับหนีบได้เบาได้
ทีมงานสิ่งก่อสร้างเนาะ
หนีบดีเบาดี
มันบ่หมุนเลยพ่อใหญ่แสง ถ้ามันหมุนมันจะได้เวลาหลายมันลงขวางตาเดียว บ่ใครได้เวลาปานใดเด้
เด็กมันเตี้ย ไปหาตัวเหลี่ยมตะน้ำโตโต้เลยละ
เนี่ยก็บ่แม่นบอก
จักแล้ว
แต่ว่าเทศปากกันลุกบ่ขึ้นและละนั่งทางมองแล้ว เบิดคักแล้ว
ร้อยสามสิบผ่านไป
โดนโดนวนเที่ยวหนึ่ง
อยู่ในขาว พื้นขาวขาวบางๆครับ ปล่อยโยกปล่อยวนลดระดับเบาๆ ร้อยห้าสิบผ่านครับเครื่องล่างแล้วนะครับ
แต่แม่นบังไฟเพิ่นผ่านเพิ่นก็สิว่ามึงจักแสงฟ้าเหลี่ยมบ่นี่เพิ่นสิว่าเด้
แสงฟ้าเหลี่ยมหรือแสงหัวเหลี่ยม
แต่อย่าว่าปานนั้น
มาโดนแล้ว
ว่าแห้งแม่เนาะแสงหูไอ้หัวเหลี่ยมมันนี่แหละเจ้าก็เว้าโพด
ร้อยเจ็ดสิบผ่าน ครับเบามาอยู่นะครับเบามาอยู่เบามาอยู่อยู่ในพื้นขาวบางๆเด้อ ขาวผักบนนะครับ ผักบนมันจะเป็นขาวบางๆฟางซ้ายมันจะเป็นเจียงๆหางมันจะอยู่หม่องไล่ๆครับ
อ่า
คอยโยกคอยลดระดับเบาๆตาเปล่าซัดเย็น เลขสูงก็สร้างมีบ่
บ่มี
สูงสุดคือเลขสามร้อยนี่แม่นบ่
สามร้อยบ่เกิน
สองร้อยพลาดไป
เงินเดือนแล้วเลยสามร้อยหันบ่พิษค่าพิษทาง
ครับเบิ้งเบิ้งลีลาการลงนี่มันเป็นบังไฟไล่ราคาสี่แปดนะครับ
<laughs>
ลีลาการลง
เออ
หนีบดีเบาดี
อืม
ครับการลีลาการลงนี่พอแตกต่างจากแอดเทวดาเลยนะครับ
<laughs> สุดยอด
ปีศาจหางจากบ้านเขา
อืม ลูกเขยผู้ใดลูกเขยพญาจิกเหล็กก็เนี่ยแสงแท็กซี่นี่ อืมมันเป็นธรรมดา
ลูกเคยเท่า
อืมจักบ่
ลูกเคยเท่าก็พอเท่าวะ
แต่ว่าลูกเขยอันเขากับว่าเขา
เตรียมตัวในขาบางๆมีตีควังดีครับ สองร้อยห้าสิบผ่าน
ว่าเมื่อมันเราจะเห็นเลขสี่ร้อยน้องแม่อยู่บ่
ครับเอาครับเอาได้เด้อเพราะว่ามันไปทางบางสูงนะครับ
โอ้โห สร้างว่าเทเลขสี่ร้อย
ไปทางบางสูงเลยพ่อใหญ่แสง
สร้างว่าเทเลขสี่ร้อยแต่นอกบ้างเนี่ยบัด
แต่ว่ากับตัวเลขที่คุยกันนั้น หวานเจี๊ยบ ครับมันจะเป็นขึ้นๆไล่ๆนะครับตำแหน่งหางพานครับ ยังเบามาอยู่ครับ คอยพลิกคอยวนคอยเคลื่อนตัวเบาๆนิ่มๆ ครับมันคือสิมาหอดปองนี่อยู่หรอกครับ เขาปองนี่แหละปองเดียวนี่แหละ ปองคือปลายไม้แห้งนี่แหละปองมันสิมา ตอนนี้มันยังอยู่สูงครับ คอยพลิกคอยวนคอยโยกคอยลดระดับนิ่มๆสามร้อยสิบคะแนนผ่าน ครับประชาสัมพันธ์ไปทางอาจารย์แสงนะครับ อาจารย์แสง ครับถ้าเป็นบ่มีแนวฝากมาตอนนั้นอย่ายางมาผีเด้อ ถ้าบ่มีแนวฝากแนวตอนนั้นบ่ต้องยางมา พื้นขาวๆแจ้งๆครับเบิกใจเลยนะครับเบิกใจแล้วคุยกับบางไม้ครับให้ดามไปคุยบางไม้เลยครับบ่เบียดบ่เสียดนะครับ ครับมันจะเป็นผ่าเริ่มเป็นสีพักเท่าขึ้นนะครับ เลื่อนโตกับมาหาพักเท่าๆกันอยู่ทางสุดจักรด้านในไล่ไปไม่แห้งขึ้นไปนะครับ พักเท่าๆเราช่วงกลางๆพักเท่ามันจะมีเส้นขาวนะครับ
ลำพ่อใหญ่แสงไงเราให้สองร้อย
บอบอมันสีไกลสีหอดพื้นเลยบอล่ำดอก เฮ้ยเอามาสองร้อย
มาเอาอยู่น้ำไผ่ดำ
เออล่ำซ้ำนี้ละ คอยโยกคอยลดระดับเบาๆนะครับยังทำเวลาอยู่กลางอากาศ ตามลงมา เตอร์ สามร้อยเจ็ดสิบห้าคะแนน
โอ้ยจะมันเก่งเยอะพ่อใหญ่แสงนี่
สามร้อยเจ็ดสิบห้า
มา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 คุยกันครับปัจจัยช่างนั่นนี่มา
อ่ะมารับมือไฟเด้อทีมงานของ
หวานเจี๊ยบ